รถไฟวิ่งไปบรรจบสองเรานักพบอยู่ที่หัวลำโพงสดง่ายใจใจเธอโยงสาวลำลำโพงเราส่งลำพายใจนุ่มเลิงคำที่ไหลส่งจนไม่คงพลาทะเลลำเพลงห่วงตั้งจง
เออสามผ่าน
ค่ะครั้งแรกตื่นเต้นแห้งค่ะก็เลยบอกน้องนะคะแพงไปว่าส่วนน้องเอ๋ยในเด้อเพราะว่าคิดว่ายังไง เพราะมันเป็นอาการที่แบบ กลัวประหม่ามากถึงเราจะแบบเคยขึ้นเวทีบ่อย แต่ว่าเจอกลอนลำแบบนี้ก็ถือว่าตื่นเต้นมาก แม่นค่ะกลอนปราบเซียนเลยแม่นจ้ะ
เพลงปราบเซียนแต่ว่าทำได้ดีมากเลย
เพลงปราบเซียนครับตื่นเต้น
มืออาชีพ
นั่งไปสวดเลิศ
เลิศบ่เลิศบ่
นางเลิศเลิศ น้ำหายีติพ่อกันแล้วเหลียวเห็นนางถือไม้เลิศ
เลิศเนาะครูเนาะ
เพราะว่า เลยแล้วขึ้นเพลงนี้มือแรกค่ะ เลิศ
น้องซอยส่วนเอาว่าหันนี่ทายบ่ทันพี่น้องน้องลองเป็นคอรัดอยู่ข้างล่าง
ฮักแพงขอบคุณนะที่ช่วยพี่นะ